การจัดการเรื่องปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ ความร่วมมือกันระหว่างไทยจีนแล้วก็เมียนมา ซึ่งก็ได้มีการเข้าไปทลายแก๊งนะ โดยผู้นำแกนนำชนกลุ่มน้อยในฝั่งของเมียนมาเองที่ควบคุมพื้นที่ตรงนั้นอยู่เนี่ยนะคะหม่องชิตูเนี่ยก็บอกว่ารับปากว่าจะเข้าไปทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็จะเอาคนจีนแล้วก็คนชาติอื่นๆที่อยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยพากลับบ้านให้หมดเลยนะคะ ซึ่งก็เอาละเรื่องสิ่งที่ พันเอกหม่องชิตูทำอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะแล้วก็ ว่ากันไปเพราะว่าก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหมือนกันว่าอันนี้เล่นละครโรงใหญ่หรือเปล่าอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะแต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นความคืบหน้านะคะเพราะว่าหลังจากที่เข้าไป ทลายแก๊งนะคะแล้วก็นำเอาคนจีนออกมาจากในแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการประสานงานในการเอาตัวคนจีนเหล่านั้นกลับสู่ประเทศต้นทางก็คือประเทศจีน ซึ่งหลังจากนั้นทางจีนเองก็คงจะมีการดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปในแง่ของการที่จะไปคัดกรองอย่างละเอียดนะคะ ว่าคนคนนี้เป็นเหยื่อที่โดนหลอกไปจริง ๆ หรือว่าคนคนนี้เป็นคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการการค้ามนุษย์ ขออภัยเกี่ยวข้องกับขบวนการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันแน่ ซึ่งเราเคยเอาประเด็นนี้มาเล่าให้ฟังกันแล้วนะคะว่าบางคนถึงแม้ว่าจะถูกทรมาน ถูกบังคับ ถูกขายต่ออยู่ใน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ตามเนี่ยแต่ว่าเขาเองเมื่อกลับไปสู่ที่ประเทศจีนก็ต้องถูกดำเนินคดีแล้วก็ติดคุกด้วยเหมือนกัน ซึ่งนั้นเป็นกระบวนการในประเทศต้นทางของเขา แต่สำหรับประเทศไทยเองเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีความเห็นของนักการเมืองฝ่ายค้านก็คือคุณรังสิมันต์โรมนะคะก็ออกมาโวยวายบอกว่าเอ๊ะประเทศไทยเรากำลังหลงลืมข้อมูลสำคัญอะไรไปหรือเปล่า เพราะว่าเราควรจะต้องมีการเก็บข้อมูลไบโอเมตริกส์ข้อมูลอัตลักษณ์ของแต่ละบุคคล เพื่อที่จะได้รู้ว่าบุคคลคนนี้เข้าข่ายเป็นอาชญากรแล้วก็ควรจะแบล็คลิสต์เขาไว้ทำไมเราไม่ทำอะไรแบบนี้เป็นต้น วันนี้ก็มีการออกมายืนยันว่าเราทำนะคะ ประเทศไทยเราทำก็นอกจากจะมีการส่งตัวคนจีนกลับสู่ประเทศจีนแล้วเนี่ยนะคะเราก็ได้มีกระบวนการเราก็ได้มีการบันทึกไบโอเมตริกส์แล้วก็ขึ้นแบล็คลิสต์กับคนเหล่านี้ด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้คนเหล่านี้เนี่ยกลับเข้ามาสู่ประเทศไทย แล้วก็ ไปสู่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ เที่ยวบินแรกนะคะก็ได้นำชาวจีน 50 คนขึ้นเครื่องบินกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อตอน 9 โมงที่ผ่านมาค่ะที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูอำเภอแม่สอดจังหวัดตากพร้อมกับตำรวจสภ.แม่สอดฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดได้รับตัวชาวจีนประมาณ 200 คนด้วยกันค่ะชุดแรกจาก 600 กว่าคนเนี่ยนะคะที่ทางการเมียนมารวบรวมมาจากเมืองสแกมเมอร์หลายเมืองไม่ว่าจะเป็น KK Park ชเวโกโกมาไว้ที่เมียวดีจังหวัดเมียนมาขออภัยจังหวัดเมียวดีของเมียนมานะคะทั้งหมดนั้นเดินทางด้วยรถบัสประมาณ 2 คันด้วยกันค่ะแล้วก็มีรถตำรวจของไทยนำแล้วก็ปิดท้ายด้วยเพื่อดำเนินการก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินเนี่ยเราเองเราก็ต้องมีการเก็บข้อมูลบุคคลเหล่านี้ก่อนนะคะเราเองเราก็จะมีการตรวจบุคคลเข้าเมืองตามระบบไบโอเมตริกส์เพราะว่าเป็นบุคคลต้องห้ามที่ ห้ามเข้ามาในราชอาณาจักรไทยนะคะลงทะเบียนระบบแบล็คลิสต์กับคนเหล่านี้ของสตม.ที่ด่านพรมแดนแม่สอดเมียวดี 2 แล้วก็หลังจากนั้นชาวจีนทั้งหมดก็จะเดินทางไปที่สนามบินแม่สอดเพื่อโดยสารเครื่องบินพาณิชย์ที่ทางการจีนจัดเตรียมเอาไว้ให้บินกลับสู่ประเทศจีนในวันนี้นะคะโดยจะมีหน่วยทหารเฉพาะกิจราชมนูรักษาความเรียบร้อยและความปลอดภัยบริเวณโดยรอบสำหรับบรรยากาศนี่ก็มีทั้งนักข่าวชาวไทยแล้วก็ต่างชาติมาปักหลักทำข่าวจำนวนมากนะคะโดยวันนี้บุคคลสัญชาติจีนที่จะเดินทางกลับประเทศมีทั้งหมด 200 คนด้วยกันค่ะก็จะมีทั้งหมดเนี่ย4เที่ยวบินด้วยกันจากสายการบิน China Southern Airlines นะคะซึ่งเป็นสายการบินที่ทางจีนได้จัดเตรียมเอาไว้ให้คนจีนเหล่านี้ก็จะมาขึ้นเครื่องที่สนามบินแม่สอดของบ้านเรานะคะโดยเที่ยวบิน แรกเนี่ยออกไปตั้งแต่เมื่อตอน 11:40 น.เที่ยวบินที่ 2 ก็ประมาณเที่ยง 40 แล้วก็เที่ยวบินที่ 3 บ่ายโมง 40 แล้วก็เที่ยวบินที่ 4 ออกตอน 5:40 นะคะโดยผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าบุคคลสัญชาติจีนชุดแรกเดินทางข้ามมาถึงที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ฝั่งไทยตอน 9:50 รายด้วยกันนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการนะคะนี่ก็เป็นการประสานงานร่วมกันนะคะของทางฝั่งของไทยฝั่งของจีนแล้วก็ทางฝั่งของเมียนมาด้วยโดยเฉพาะทางฝั่งของจีนเองตอนนี้ก็มีคุณหลิวจงอี้เนี่ยนะคะที่เป็น คนที่ทางรัฐบาลจีนเนี่ยก็ส่งมาเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการประสานพูดคุยทำงานร่วมกันนะคะระหว่าง3ฝ่ายด้วยกันไทยจีนแล้วก็เมียนมาด้วยแล้วก็หลังจากนี้คงจะมีการตั้งคณะกรรมการไตรภาคีขึ้นมาเพื่อหาทางในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้จบสิ้นลงไปได้เนี่ยนะคะซึ่งมันก็คงจะไม่ใช่ง่ายละนะคะมันก็คงเป็นเรื่องยากแล้วก็คงจะใช้เวลาพอสมควรทีเดียวกับการจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้เอาเฉพาะในพื้นที่เมียวดีในพื้นที่ของเมียนมาก่อนเนี่ยซึ่งมันก็มีไม่น้อยนะแล้วก็รวมถึงหลังจากนี้คงจะต้องไปว่ากันต่อในแถบของฝั่งกัมพูชานะคะว่าเราเองเราจะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไรหรือว่าจีนจะ กระชับพื้นที่ตรงนั้นนะคะไปร่วมงานกันในการทำงานในฝั่งของกัมพูชาหรือไม่แต่ว่าตอนนี้เขาเน้นไปที่จุดของเมียนมาก่อนเพราะว่าจุดนี้ก็มีคนจีนอยู่หลายพันคนเลยนะคะที่มีทั้งอาจจะโดนหลอกด้วยหรือแม้แต่เข้ามาร่วมในขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยเนี่ยนะคะอ่ะอันนี้ก็ เป็นความคืบหน้าล่าสุดของเรื่องนี้นิดนึงกันแล้วกันนะเมื่อวานในการเจอกันระหว่างคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับทางคุณหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงของจีนที่เขาส่งมาในการมาทำงานตรงนี้เนี่ยนะคะก็มีการร้องขอกันทั้งหมดเนี่ย4ประเด็นด้วยกันซึ่งมันก็มีเรื่องของการที่เราทำไปแล้วเนาะมีการตัดไฟตัดเน็ตตัด น้ำมันนะคะตัดเส้นทางในการส่งน้ำมันซึ่งก็ถือว่า ดำเนินการไปได้ดีในระดับหนึ่งแล้วก็ทางจีนเองก็บอกว่าอยากให้เราดำเนินการกับมาตรการนี้ต่อไปนะคะอยากให้เราใช้มาตรการนี้ต่อไปเพื่อตัด ขุมกำลังนะคะเพราะว่าเรื่องไฟเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากน้ำมันก็มีความสำคัญมากอินเทอร์เน็ตก็มีความสำคัญมากแล้วเขาเห็นว่าพอเราทำตรงนี้เราก็ ถือว่าทำให้ทางฝั่งนั้นก็ระส่ำระสายอยู่พอสมควรเลยล่ะคืออยู่เฉยไม่ได้ว่างั้นเถอะนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าให้เราทำต่อไปถึงแม้ว่าทางฝั่งของเมียนมาเองจะร้องขอว่าเอ้ยไทยหยุดกับมาตรการอันนี้ได้ไหมเพราะว่าคนของเขาที่ไม่ได้อยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้รับผลกระทบแต่ว่าเราเองเราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของภาพรวมเป็นหลักนะคะเพราะว่าจุดประสงค์สำคัญของการ จัดการตรงนี้ก็เพื่อที่จะเข้ามาจัดการกับปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งมันเป็นปัญหาไม่ใช่แค่เฉพาะคนจีนอย่างเดียวอะเราจะเห็นได้ว่าคนที่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยมีคนจากหลายชาติมากประมาณ20กว่าชาติได้ที่ก็เข้ามาทำงานอยู่ในขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็เอาคนชาตินั้นๆมาเพื่อที่จะโทรศัพท์ไปหลอกคนชาติเดียวกันเพราะว่าคุยกันภาษาเดียวกันรู้เรื่องแบบนี้นี่คือเรื่องใหญ่นะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่เราก็จะต้องดำเนินการประสานงานในการช่วยเหลือจัดการที่ต้นตอของปัญหาตรงนี้แล้วก็รวมถึงว่าทางคุณภูมิธรรมก็มีการแถลงว่าทางฝั่งของจีนเองก็ร้องขอว่าขอให้มีการเพิ่มได้ไหมนอกจากตัด3ตัดแล้วเนี่ยขอให้เราตัดเรื่องของเส้นทางลำเลียงของอุปโภคบริโภคของกินของใช้ที่ส่งมาจากประเทศไทยเนี่ยขอตัดด้วยได้ไหมซึ่งก็ถือว่าทางจีนนี่ค่อนข้างมีความเข้มข้นมากๆนะคะกับมาตรการในการดำเนินการตรงนี้อย่างไรก็ตามทางคุณภูมิธรรมเองก็ได้ตอบกับทางจีนไปก็บอกว่าเราปฏิเสธในข้อเสนอข้อที่4ตรงนี้เพราะว่าก็มองในเรื่องของมนุษยธรรมเพราะมองว่าถ้าเราตัดตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้กระทบแต่เฉพาะแต่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเดียวมันก็จะกระทบกับผู้คนใน คนบริสุทธิ์อะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยนี่เราก็ปฏิเสธตรงนี้ไปเนี่ยนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้คุณหลิวจงอี้เองก็ขอโทษคนไทยด้วยที่ ความตั้งใจของเขาอาจจะทำให้คนไทยจำนวนหนึ่งรู้สึกว่าเขาเข้ามาลุกล้ำอธิปไตยของไทยซึ่งเขาก็บอกเขาไม่ได้มีความตั้งใจตรงนี้แต่ว่าอาจจะด้วยความที่เขามีความมุ่งมั่นกับเรื่องนี้มากจนเกินไปจนทำให้ภาพที่ออกมาทำให้คนไทยบางส่วนรู้สึกแบบนั้นนะคะนี่เป็นภาพรวมล่าสุดที่เป็นการพบกันระหว่างคุณภูมิธรรมกับทางคุณหลิวจงอี้